สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของเรา วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมาทำความเข้าใจหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนาเรื่องหนึ่ง ที่เปรียบได้กับการเริ่มต้นหมุนกงล้อธรรมเลยทีเดียวครับ นั่นก็คือ ธรรมจักกัปปวัตตนสูตร หรือที่เรารู้จักกันในชื่อปฐมเทศนาของพระพุทธเจ้านั่นเองครับ เรื่องนี้มีที่มาที่ไปเมื่อครั้งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าของเราทรงตรัสรู้แล้ว และเสด็จไปประทับอยู่ณป่าอิสิปตนมฤทายวัน เมืองพาราณสี ณที่แห่งนั้น พระองค์ได้ทรงตรัสกับภิกษุปัญจวัคคีย์ทั้งห้ารูป ซึ่งเคยปรนนิบัติพระองค์มาก่อน ท่านคงจะตั้งใจฟังกันน่าดูเลยนะครับ พระพุทธองค์ทรงเริ่มเทศนาด้วยการชี้ให้เห็นถึงสุดโต่งสองอย่าง ที่บรรพชิตอย่างเราๆไม่ควรทำเลยเด็ดขาดครับ หนึ่ง อย่างแรกคือการหมกมุ่นในกามสุข หรือก็คือการเสพสุขทางโลกอย่างฟุ่มเฟือยเกินไปนั่นเอง ลองจินตนาการดูสิครับว่า ถ้าเรามัวแต่ไล่ตามความสุขทางกายแบบไม่รู้จบ ชีวิตเราจะวนเวียนอยู่แค่ตรงนั้น ไม่ก้าวหน้าไปไหนเลย สอง ส่วนอย่างที่สองคือ การทรมานตนเองให้ลำบากเกินไป บางคนอาจจะคิดว่าการทรมานตนเองจะนำไปสู่การหลุดพ้นได้ แต่พระพุทธองค์ทรงชี้ว่าวิธีนี้ก็ไม่ใช่หนทางที่ถูกต้องเช่นกันครับ เพราะมันทำให้ร่างกายอ่อนแอ จิตใจหดหู่ และไม่เอื้อต่อการทำความดีหรือการเจริญปัญญาเลย ฟังแล้วก็คงจะเห็นภาพใช่ไหมครับว่า ทั้งสองอย่างนี้ล้วนเป็นทางสุดขั้วที่ไม่ได้นำไปสู่ความสงบที่แท้จริงเลยครับ และนี่แหละครับ คือจุดกำเนิดของมัชฌิมาปฏิปทา หรือทางสายกลาง พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า พระองค์ได้ละเว้นทางสุดโต่งทั้งสองนี้แล้ว และได้บรรลุหนทางสายกลางนี้ด้วยพระองค์เอง แล้วทางสายกลางนี้ดียังไง พระองค์ทรงบอกว่ามันเป็นหนทางที่นำไปสู่ปัญญา ความสงบ ความรู้ยิ่ง การตรัสรู้และพระนิพพาน ฟังดูแล้วน่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมครับ มันเป็นทางที่ไม่ตึงเกินไป ไม่หย่อนเกินไป แต่พอดีพอดี ทำให้เราดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขและมีสติ ธรรมจักกัปปวัตตนสูตรจึงไม่ใช่แค่บทสวดธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือการประกาศครั้งแรกของพระพุทธเจ้าหลังจากการตรัสรู้ของพระองค์ เป็นการหมุนกงล้อธรรม คือการเริ่มต้นเผยแผ่พระธรรมสู่โลกอย่างแท้จริง ภายในพระสูตรนี้ พระพุทธองค์ยังทรงตรัสถึงอริยสัจสี่หรือความจริงอันประเสริฐสี่ประการอย่างชัดเจนอีกด้วย นั่นคือ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ และมรรค ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนาเลยครับ ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจเลยที่ธรรมจักกัปปวัตตนสูตรนี้จะถือเป็นหัวใจสำคัญที่สุดของพระพุทธศาสนา และมักถูกนำมาใช้ในพิธีมงคลสำคัญสำคัญ เช่น ในวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา ซึ่งเป็นวันที่เราชาวพุทธจะระลึกถึงการเริ่มต้นประกาศพระศาสนาของพระพุทธองค์นั่นเองครับ หวังว่าเรื่องราวของธรรมจักกัปปวัตตนสูตร และทางสายกลางนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ และขอให้ทุกท่านนำหลักการดีๆ เหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อความสุขความสงบของตัวเราเองครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ